มันอยู่นอกบ้านพี่เล่นเหี้ยอะไรล่ะ
อย่ามาวิ่งเล่นเลยก็ กูลอยมันอยู่กูลอยมันอยู่กูลอยมันอยู่
ไอตัวในบ้านก็นั่งมองหน้ากูอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยสองตัวเลยอ่ะไอ้สัตว์มีที่เกิดสองอันเด็
อันเดียวอันเดียวก็เกิดได้หลายตัวมี
โอ้โหแม่ย้อย กูจะเล่นไง
หากู้ภัยหน่อยกูเคยไปกู้ภัยชีวิตมึงจากเนเธอร์มึงกู้ภัยกูออกจากบ้านหน่อย หาครับกู้ภัยผมออกไปหน่อยผมไม่อยากตาย
มันเล็งกูปะวะ
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ยเจ็ดแค่กูไปแล้ว
ไปเว้ย
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่
มึงอยู่ไหนก่อนมึง
กูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยขึ้นหอคอยขึ้นหอคอยขึ้นหอคอย ขึ้นหอคอยกันละไอ้สัตว์ ในใจฟรีเว้ย ไอ้เหี้ยหอคอยกะเลดไม่หอคอยตีวาเดนใช่ไอ้เหี้ย
กูลงน้ำแล้ว กูไป
ไอ้เหี้ยสองตัวอยู่ข้างนอกไอ้ซ่า
มันว่ายน้ำได้นะนิว มึงลากตัวแรกออกระยะดิ
โอ้โหสองตัว
ใครกูอ่ะ
มันมองหน้ากู
มึงบ้าหรือเปล่า
กู้ภัยช่วยกูด้วย
สองตัว บ้าหรือเปล่า
กู้ภัยช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในบ้านมันยืนมองหน้ากูอยู่ตรงวิชา
ไอ้เหี้ยมีสามตัวตอนเนี้ย
เออแต่บ้านมีตัวหนึ่งไอ้ยืนอยู่กับกูเนี่ยลงดีแล้วไอ้เหี้ย เมนมันมีสี่ตัวแล้วเมน
โอ้ยสัตว์
กลายเป็นการเกิดในพริบตา
ธนูกูกิโลวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยฝนตกเว้ย
ไอ้ฝนตกเราบินได้ขวา
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเลย
ออก ออกบ้านแล้วที่ขึ้นหลังคาไอ้เหี้ยหยิบไทเดนอีกอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันนั่งมันเนี่ย
เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไหนมันอยู่ไหนกัน
เฮ้ยกูแทงกูแทงนะมึงเอาเนี่ยนะ
อย่าไปแทงนิ้วมันแทงไม่ได้
เออมึงแทง
ว้าวว้าวราชาโป
อย่าไปแทงมันเลยมึงได้ทำแบบฟอร์มฟรีอ่ะ
มึงอย่าบอกมันดิมันอุตส่าห์จะไปแทงแล้ว ต่อต่อ
ดีไงมันดี
หืม
ย้ายย้ายแพลตฟอร์มย้ายแพลตฟอร์ม
ไปขุดยังไอ้แค่นั้นอ่ะไปขุดยัง
เฮ้ยจอมืดอ่ะ
กูไม่ได้มันยืนอยู่ในบ้านสองสามตัวไอ้มิ่น จะเข้าไปยังไงตัวเดียวกูยังพอจุกมันนะ
มัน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 ขุดตรงบันไดได้นะก็ไอ้บอสบอสมันขุดตรงบันไดได้
เออเดี๋ยวกูอ้อมไปดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชี้ให้แต่ระวังหลังให้กูด้วย แป๊บนะ
มึงมึงก็มีระวังหลังมึงฆ่าพวกนั้นหมดเลยใช่ไหม
ข้ามหมดแล้วข้างนอก
ไป
ย่องนะทุกคนย่องนะอย่าวิ่งนะไอ้เหี้ยนี่ไว้วิ่งไอ้สัส ไอ้
ตอนช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยทำไมมืดอีกอ่ะ
ผมก็หลังคาก่อนอะไรเนี่ย
กูลงน้ำอ่ะ
ใคร ใครแม่งวิ่งมาไอ้เหี้ย
เซฟโซนกูยืนอยู่ในน้ำมันเป็น
อุ้ย
ไอ้สัตว์
ความ
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
ผิดของใคร
ใครอ่ะ
สวัสดีเพื่อน
ไอ้เหี้ยมืดอีกแล้ว
ศาสตราจารย์ปีศาจ
ศาสตราจารย์ปีศาจทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย
มันอยู่ไหนวะยังเห็น
ก็บอกแล้วว่าอย่าเอาขึ้นมาเตือนสักกี่รอบไม่ฟังพวกมึงอะ
ตรง ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่กูอะกูเข้ามามันก็เครียดแล้วไม่รู้แล้ว ไอ้บอสต้องเข้าห้องมึงแล้วเจาะตรงกำแพงว่ะ
ใช่ใช่ต้องเข้าห้องคุณแล้วจอดตรงกำแพงจอดตรงโต๊ะทำยา
อุ้ยสองตัว
แต่มันยืนอยู่ตรงฟาร์มโกเลมนะวิ่งอยู่นะเยอะเสียงมันตรงนั้น
ใช่เหรอมีตรงความโปรเลมเหรอ
เออ ตรงมีตัวหนึ่งมั้งไม่รู้มีกี่ตัวเลยกูได้ยินเสียง
มีมีมีตรงฟาร์มโกเลมมี
ไหนอะ
ไม่เสียง
นี่ไงมันยืนจ้องเฮียอะไรไม่รู้
เอ บี ซี ดิที่เสียงดังอะดิ
เออใช่
เอ บี ซี ห่อห่อห่อไปเลยไปจี
มามาชั้นสองมาชั้นสองให้อยากยิงมาชั้นสองเฮีย
แม่งกูติดไอ้สองตัวในบ้านมันไม่ให้กูออก
ไปเลยไปเลยกูยิงแม่งเลยนะ
เจอละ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 
ไอ้ตรงกล่องเลยเฮ้ยทางไหนอะ เอาเฮีย
อะไรไอ้เหี้ยวิ่งรอบห้องอีกต่อเลย
หวาดกลัว
ไม่น่ากลัวชิบหายแต่วิ่งอยู่หน้า
ตรงไหนวะ
ไม่รู้ว่ากูยิงไปในความมืด ออกมาแล้ว
กูขุดกูขุดทั้งสองตัวในบ้านวิ่งออกมานอกบ้านได้ไหมพี่
อะไรนะ
กูขุดทั้งสองตัวในบ้านวิ่งออกมานอกบ้านได้ไหม
ได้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 
ตายแล้ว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 
ตายตายนอกบ้านตาย
อยู่ในบ้านสองตัวอยู่ในบ้านสองตัวอยู่ตรงเตียงเตียงใครไม่รู้ที่อยู่มุมซ้ายบ้าน
เฮ้ยเตียงกูไอ้สัส
เออถ้านอกบ้านตายกูขุดออกไปแล้วกัน นี่นี่มันตรงนี้มันตรงนี้มาตรงฟาร์มโกเลียมมีมุมยิงมีมุมยิงตามมา
อ้าวเฮียกูเพิ่งออกมาเมื่อกี้ฟาร์มโกเลม
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ มันออกประตูไม่ได้อยู่ไหนวะ โอ้ยเฮีย
เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวตัว
มึงยิงกันเองเหรอ
อ้าวทำไมมันสะท้อนวะ
สวยงาม
เหลืออีกตัว
ชนะเว้ย
เหลืออีกตัวนึง
ไม่มี
มีดิเฮียมึงบอกสองตัว
อุ้ยมันขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกอีอะไรเนี่ย
ขึ้นมาตรงไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นอกหรือไหนไอ้สัตว์นี่คือคำถามไปเหี้ย
ใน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 ตรงบันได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 
แล้วมันมันเกิดอีกอ่ะ
อยู่ตรงไหนวะอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ต้อยหนึ่งไว้ตรงไหนอ่ะ ที่หายต่อมาอยู่ด้วย
กูไปสำรวจให้แป๊บนึง
อีกหนึ่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ร้านนี้ดีเหรอ
ขึ้นมันมันมันลงมาไม่ได้มันช่องเดียว
เฮ้ยมีอีกเหรอ
ก็เดินอี easy
ข้างนอกไอ้สัตว์หนี
อุ้ยอุ้ย
หนี ไปแล้ว
เป็นไงเฮียกูทำอะไรต่อดีวะ
เหี้ย
ว้าวกูลงน้ำแน่ไอ้ยี่
เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน้ำยาก็ไม่มีชิบหาย
เฮียต้องเต้นเลยสัตว์เอ้ยกูไปละ
เหี้ย
กูตื่นเต้นช่วยหน่อยไอ้เฮียไปละ
ไอ้เหี้ยว้าวเลยสัตว์ เป็นไมเคิลเมเยอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนอกบ้านแม่งมาเฉยไอ้สัตว์
ผาวิ่งเร็วผาจะไปท้าทายมัน
มันอยู่ตรงไอ้นั่นนะ
ผาบินบินไอ้เหี้ย
ปิดไปไหนโอ้ย
ไอ้ไอ้ได้มันใจชิบหาย
ไอ้เหี้ยกูเห็นคนเอ้ยมันไปบ้านไอ้ผ่าแล้ว
ไอ้เหี้ยข้ามน้ำมาแล้วผามันข้ามน้ำมาแล้ว
กูไม่กูไม่รู้กูไม่สนแล้ว
ไอ้ข้ามน้ำอ่ะสู้ได้ข้ามน้ำสู้ได้
ข้ามน้ำมาแล้ว ไปมันลงน้ำไม่ได้มันจมแล้ว
เอามาจมแล้วเหรอเออโอเค
จมแล้วจมแล้วจมแล้ว
สมมติต้องล่ามันดิ
กลับบ้านละ ไปหากันนะมิ้นในบ้านอยู่ตรงไหน
หาไปนั้นก่อนนะเฮ้ยไอ้ที่มันเกิดนอกครั้งมันเกิดใหม่ได้ดิ
ใช่ดิในบ้านจะมีเราต้องย่องเข้าไป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำไมมันเกิดอย่างนี้เลยอ่ะ
ไอ้ก็
แต่มันเกิดอย่างนี้แหละ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
แม่ง
เหี้ยเออ
ไข่ไม่ทิ้งความบันเทิงไว้พวกกูเลย
บ้านข้างล่างไอ้ผ่าเลยเนี่ยกูยิงอยู่นะ
พาพามึงเห็นตรงนั้นไหม
ตรงไหนอะ
เอ้ยตายตายตาย
มองไม่เห็นเลยตอนเนี้ยคือกูมองไม่ไม่เห็นแบบไม่เห็นเลยเลยอ่ะ แล้วกูเห็นแล้วกูเห็นละเห็นเห็นเป้าหมายแล้วด้วย
ในบ้านมีปะ
มีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
หน้าบ้านตัวนึง
เว้ย
วิ่งอยู่บนระเบียงบ้านนะ
เฮีย
อะไรวะแพนด้านะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในบ้าน กูอยู่ในบ้านกูก็นึกว่าเพื่อนมายืนอยู่หน้าบ้านไอ้เหี้ยพอกูเปิดประตูไปเท่านั้นแหละ
หืม
ชิบหาย
ฝั่งไหนฝั่งโกเลมมา จะต้องทำอะไรเหี้ยเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ
นี่มัน Attack on Warden
เปิดซิกแน่แล้ว
ที่
ใครผิดวะเนี่ย เอออยู่ฟาร์มโกเลมตัวนึงใครอยู่บริเวณนอกตัวบ้านแล้วอยู่บนพื้นกรุณาขึ้นมา
ถ้ามันอยู่ใกล้ๆอย่ารีบไปฆ่า
ไหนวะตรงความโก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเคลียร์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 
โอเคตายตายตายกูได้ยังกูได้ยัง
เคลียร์เคลียร์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
กู
เนี่ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนจะปองร้ายกู
หืไอ้ที่กูยิงวอร์เดนเดี๋ยวกูจะปองร้ายมันจริงๆเนี่ยแต่
ไอ้ผาแม่งยิงหน้าไม้อัดกูอ่ะ
มึงบ้าหรือเปล่า
ใครวะไอเนี่ยใครอ่ะ
กูเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็ยิงกับมือเนี่ย
ไอ้บอสแม่งยิงหน้าไม้อัดกูเหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะยิงอัดให้ดูว่าเป็นยังไง
จริงไง
ไม่อยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ตาย
ตายแล้ว
เคลียร์
แล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว